กอง หนึ่งกอง
พี่ๆน้องๆครับ <coughs> อย่าลืมนะครับมีเวลาก็มากินพวก Milo นะครับ <coughs> Milo นี้เรากินตั้งแต่เด็กๆนะตั้งแต่อายุประมาณสัก
อย่างโอเค
สิบปี สิบเอ็ด ปี
ได้กันแล้วเดี๋ยวกัน
สิบสองปีจนถึงปัจจุบันเราก็ยังกินอยู่นะครับ Milo เรามาสาธิตวิธีการ ชง Milo นะครับเพื่อที่จะกินอันดับแรกก็ต้องหาน้ำร้อนมาก่อนนะครับ น้ำร้อนนะครับใส่แก้วหลังจากเสร็จก็เปิดซอง Milo นะครับแล้วก็รินใส่นะใส่ครับเลยนะครับ ใส่เข้าไป หลังเมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยก็คนใช้ช้อนคนนะครับ ใช้ช้อนคน คนให้มัน เข้าเข้าเนื้อเข้าที่เข้าทางนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อคนเสร็จ เมื่อคนเสร็จอ่ะประมาณสัก หนึ่งนาที พอเข้าเข้าที่เข้าทางเนื้อเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว หลังจากนั้นเสร็จนะครับดูว่าโอเคมันร้อนเปล่าถ้าไม่ร้อนมากก็เริ่มจิบแล้วนะครับเริ่มกินได้เลย วิธีการง่ายๆนะครับสำหรับ การชง Milo นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับพวกนี้เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วครับใส่ซองมากินได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเอาป้ารีหันมา ดูกล้องหน่อยอ้าวยิ้มให้กับพี่น้องชาว โซเชียลหน่อยนะครับทั่วโลกนะครับอ้าว ยกมือนะครับ อ่า